แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะอัปเดตโควิด-19 ประจำวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ยอดโควิด-19 วันนี้ทะลัก 9,000 นะคะ พบติดเชื้อเพิ่ม 9,635 ราย เสียชีวิตอีก 25 ราย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ยอดโควิด-19 วันนี้พบผู้ติดเชื้อมีเพิ่มขึ้นสูงถึง 9,635 ราย ทำให้การระบาดของโควิด-19 ยังคงลุกลามและรุนแรงขณะที่ยอดเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก 25 ราย สถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดก็คือผู้ติดเชื้อโควิดในเรือนจำที่กำลังจะกลายเป็นโจทย์ข้อใหม่ของสังคม สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด-19 ประจำวัน ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบค รายงานสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ล่าสุด 17 พฤษภาคม 2564 ภาพรวมของการระบาดยังคงคอยเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่อีก 9,635 ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ 2,782 ราย และผู้ติดเชื้อในเรือนจำ 6,853 ราย ทำให้มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วจนถึงวันนี้ 111,082 ราย อีกทั้งยังมียอดผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 25 ราย ทำให้การระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่เมษายน 2564 มียอดผู้เสียชีวิตสะสม 520 ราย ขณะที่ภาพรวมของการเสียชีวิตจากสถานการณ์โควิด-19 มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 614 ราย และนอกจากนี้ยังมีรายงานถึงกลุ่มคนไข้อาการหนักที่มีอาการปอดอักเสบที่น่าวิตกอีกนับพันรายจากทั่วประเทศ ส่วนที่ต้องจับตาหลังจากนี้ก็คือสถานการณ์ติดเชื้อจากเรือนจำทั่วประเทศ โดยจากการตรวจคัดกรองเชิงรุกในเรือนจำและทัณฑสถานในพื้นที่เสี่ยงพบว่าข้อมูลจำนวนตัวเลขผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโควิด-19 ที่ทางเรือนจำได้ตรวจช่วงวันที่ 12-16 พฤษภาคม มีผู้ต้องขังติดเชื้อรวมทั้งหมด 9,783 รายจาก 8 เรือนจำ เริ่มกันที่เรือนจำกลางเชียงใหม่นะคะ ติดเชื้อ 3,929 คนจากจำนวนผู้ต้องขังทั้งหมดนะคะ 6,469 คน เรือนจำพิเศษกรุงเทพติดเชื้อ 1,960 คน จากทั้งหมด 3,023 คนนะคะ ทัณฑสถานหญิงกลางติดเชื้อ 1,039 คน จากจำนวนทั้งหมด 4,488 คน เรือนจำกลางคลองเปรมนะคะ ติดเชื้อ 1,016 คน จากจำนวนทั้งหมด 8,088 คน เรือนจำพิเศษธนบุรีติดเชื้อ 1,725 คน จากทั้งหมด 4,015 คน เรือนจำกลางฉะเชิงเทราติดเชื้อ 43 คน จากทั้งหมด 2,671 คน ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางติดเชื้อ 12 คน จากทั้งหมด 5,876 คน และเรือนจำจังหวัดนนทบุรีติดเชื้อ 59 คน จากทั้งหมด 2,661 คน โดยสถานการณ์การระบาดในเรือนจำกลางเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการแถลงผลการดำเนินงานทั้งหมดในเวลา 10:30 น.วันนี้นะคะ ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อโควิด-19 ในประเทศตั้งแต่ 1 เมษายน ถึง 17 พฤษภาคม พบจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่เพิ่มขึ้น 9,635 ราย ทำให้การระบาดระลอกใหม่มีผู้ติดเชื้อสะสมไปแล้ว 82,219 ราย อัปเดตล่าสุดสถานการณ์โควิด-19 วันนี้ทะลัก 9,000 คนเลยทีเดียวนะคะ